Nice life nice life แค่เพียงมีรถที่ถูกใจก็กล้า
สนับสนุนโดย
ไป
สยามยนต์สุพรรณบุรี
ใจวาง We are classic life แค่เธอมีฉันและเพื่อนร่วมทาง
รูมอีดิชั่น
ก็วางใจได้เลย Yes we are right อยากให้เธอนั้นจงมั่นใจกับหนทางที่มีคำว่าเรา
เว็บไซต์ไทยสกูตเตอร์ ดอทคอม
หากว่าใจมันเรียกร้องก็ต้องลองดูสักครั้ง
ร้านมอเตอร์คลาสสิกช็อป
สิ่งที่หวังนั้นมันคงอยู่ไม่ไกล
คีเปอร์บายกังหันทอง ผลิตเสื้อครบวงจรเย็บปักถักสกรีน
มีแต่ความผูกพันที่พร้อมกันจะก้าวไป
ผมจะสอนวิธีการตั้งทองขาวเอง
อ่า
คนคุณทางบ้านจะได้ทำได้ได้ไม่ต้องมาหาผมกัน
เดี๋ยวเราไล่ไปทีละ step เลยจัดเลยครับ
ครับผมเราก็ถอดน็อตมาสามตัว มันจะมีน็อตอยู่สามตัว
อ่าคณะสามตัวปั๊บเปิดมาอันนี้คือ
อันนี้เรียกว่าจานทองขาว
เรียก
ถ้าเกิดว่ายังเป็นแม่เหล็กเดิม มัดเดิม แล้วเปิดมาจะเจอแบบนี้
อ่า อ่า
จะเป็นจานทองขาว อันนี้คือตัวจุดระเบิดมัน
ครับ
ฮะ ถ้าเกิดว่า
แล้วอันนี้ก็คือสายไฟ
อันนี้คือเป็นสายที่จะเอาไว้ปล่อยสัญญาณเข้าคอยในการจุดระเบิด
อ๋ออันนี้สายที่มันมาจากไหนอะ
อันนี้สายสายมันจะมาจากคอยขั้วลบครับ
โอเค
ฮะจะต่อตรงเข้าไป ถ้าเราก็ถอดน็อตออกมา ในกรณีที่ว่าจานทองขาวเราสึกหรืออะไรเราก็จะเปลี่ยน เราก็สามารถตั้งจังบางทีเราได้มา
อ่า
เราไม่รู้หรอกจังหวะมันตั้งมาแล้วหรือยัง
อ่า
อ่า เราก็ตั้งเองชัวร์ที่สุดตั้งใหม่เลยครับ
ตั้งใหม่เลยก็คืออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแกะออกมาให้ดูก่อน
ครับผม
อันนี้คือนี่คือตัวอะไรครับ
อันนี้คือตัวกำมะนาครับ เป็นตัวเร่งไฟแก่อ่อน
อ่ากวนาที่เขาเรียกกัน
ฮะ ใช่ครับ
โอเค
เราก็เช็คก่อนกำมะนายังดีอยู่ไหม ดีดดีอยู่ไหม ถ้าดีดอยู่เงี้ยก็คือปกติ บางตัวถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันสึกขานี้สึก พอดีดไปมันไม่ดีดกลับมันค้างเลย
อ่า
อันนี้คือรถจะตื้อและจะเร่งไม่ค่อยได้แล้ว
อ๋อ
ฮะวิธีการตั้งเราก็มาหมุนดูแม่เหล็ก ตรงนี้มันจะมี mark อยู่ มันจะมี mark ขีดเหล็กอยู่
อ่า
และที่แม่เหล็กก็จะมีตัว T
อ่า
T นี่หมายถึง top dead สูงสุด เราจะต้องตั้งจังหวะนี้
อ่าอย่างนี้ก็เรียกว่าจังหวะสูงสุดก็คือศูนย์ใต้บน
อ่า ใช่ครับผม อันนี้คือความเข้าใจง่ายๆกาวนาเราเช็คแล้วปกติ
อ่าปกตินี่ดูยังไงว่ามันปกติ
ก็คือมันไม่คอนแล้วเร่งไปมันดีดกลับ
ก็คือหมายถึงว่าจังหวะแกนกับตัวเนี้ยไม่คอนมาก
ไม่คอนมากครับ
แล้วก็ดีดไปดีดกลับอย่างที่ช่างขาวบอกคือถ้าขันแน่นแล้วเนี่ยตรงนี้ต้องขยับได้ถ้าเกิดขันแน่นแล้วขยับไม่ได้นั่นแสดงว่า
ใช้ไม่ได้ครับ
ต้องเช็คที่แหวน
ใช่ครับ
โอเคต่อเลยครับ
เราก็ใส่จาน อันนี้คือเราได้จานมาใหม่เป็นจานเดิม
อ่ะจานแบบเดิมๆอ่ะปั๊มสี่เก้าสองแล้วมันใช้กับจานอื่นได้ไหมรุ่น
ตีเลย ซี เก้าสอง อ่า อันนี้คือ ได้ครับ
อย่างเช่น
อย่างเช่นเป็นมันอาจจะ ซี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ได้
อ่า
ซี เก้าสิบ ก็คือเป็นตัวก่อนตัวนี้ไม่มีไดสตาร์ท
ตัวก่อน อ่าก่อนที่มันจะ อ่าที่มันไม่มีไดอ่าโอเค
ใช่ฮะ
อ่ะตอนนี้ทองขาวอยู่ผิดตำแหน่งแล้ว ก็หมายความว่าถ้าเกิดตอนเนี้ยถ้าเกิดทองขาวปิดอยู่แบบนี้ในในตำแหน่งทีตัวเนี้ย ยังไงเครื่องก็ต้องไม่ติด
ไม่ติดครับ
ยังไงก็คือไม่ติดแน่นอนและคราวนี้พอมุดพอไม่ติดแล้วจะมีวิธียังไงอย่างเช่น ตั้งยังไง
ปกติที่ผมตั้งให้ลูกค้านะผมจะตั้งจังหวะอ่อนแต่ทองขาวแก่
ครับ อืม
ติดง่ายเดินเบาดีเร่งได้เพราะเวลาที่กวนาดีดไฟจะแก่ปกติ
ครับ
ผมก็จะปรับจานก่อนเลย
อ่า
ถ้าเดินหน้าจานเดินหน้านี่คือจังหวะอ่อน
ครับ
ถ้าถอยหลังอันนี้ถอยหลังเรียกไฟจะแก่
อ่าหลายๆคนเข้าใจว่าให้ไปตามเข็มนาฬิกานั่นคือคืออ่อนไม่ใช่นะครับก็คือถ้าตามจังหวะรอบเครื่องที่มันปั่นไปข้างหน้าอย่างนั้นเรียกตามแต่ถ้าเกิดว่า
ใช่ครับ
กลับย้อนกลับมาตามเข็มนาฬิกาอย่างนั้นเรียกแก่
ใช่ครับ
อ่าโอเคต่อเลยครับ
ผมได้จานมาผมก็ตั้งปรับจังหวะไว้อ่อนสุด
หาช้อนหาส้อมหาตะเกียบได้จานมาแล้วเนี่ยกินข้าวมา
ยังครับ กินก่อนแล้วครับ
<laughs> โอเคอ่าต่อปุ๊บ
แล้วผมก็ล็อกจานเข้าไป
อันนี้คือตั้งให้อ่อนไว้ก่อน
อ่อนไว้ก่อนจังหวะอ่อน
อ่ากันกันก็คืออันนี้ข้อดีของการตั้งอ่อนไว้ก่อนนี่คืออะไรบ้างครับ
ข้อดีของการตั้งอ่อนถ้าเกิดรถเราไม่มีสตาร์ทมือเราใช้สตาร์ทเท้า
ครับ
จะดีดกลับดีดกลับก็คือสปริงหักคลัตช์แล้วก็แข้งจะแตกได้
นี่ในกรณีตั้งแก่ไว้
ตั้งแก่ไว้ฮะ
อันนี้เราตั้งอ่อนเพื่อเพื่อเพื่อป้องกัน
ใช่ฮะ
จุดพวกนี้และไอ้คอท่อแดงๆที่มันชอบเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใช่ คอท่อแดงๆก็คือไฟแก่จังหวะแก่
แก่เกินไป
พอว่าเขาเขาตั้งไว้กลางๆแล้วเวลาเร่งสุดปั๊บกวนาดีดไปแก่เกิน
อ่า
คอท่อก็เลยแดง
อ่า
ชุบโครเมียมใหม่มาก็จะเหลืองแดงกันหมด
เหลืองเลยคราวนี้ลูกค้าก็ร้องเลยเพิ่งชุบแท้ๆ
ฮะ
อ่าคราวนี้ก็เธอก็เลยแก้ปัญหาด้วยการตั้งอ่อนไว้
ครับผม
เสร็จแล้วก็มาปรับที่ของขาวให้แก่
ที่ทองขาว
อืม
เราก็หมุนแม่เหล็กมาที่ตัวที
อ่า
หมุนมาที่ตัวที
หมุนที่ตัวทีตอนเนี้ยถ้าว่าถ้าว่าตรงเนี้ยช่องช่องเนี้ยมองเห็นเป็นตัวทีปั๊บ
ครับ
ลูกสูบหมายความว่ามันจะอยู่ตำแหน่งไหนครับ
อยู่ตำแหน่งสูงสุดครับหรือที่
ก็คือก็คือสูงสุดเลย
สูงสุดเลยหรือที่เขาเรียกกัน top dead
top dead อ่าหรือว่าภาษาไทย
ฮะ เรียกศูนย์ตายบน
ตายชั้นสอง
ชั้นบนครับพี่
<laughs> โอเค โอเค
แล้วก็
อ่า
เราจะรู้ไหมว่ามันขึ้นสูงสุดจริงหรือเปล่าในกรณีที่เครื่องประกอบมาไม่ตรง mark
ครับ
วิธีการเช็คง่ายๆถอดหัวเทียนดู
ดูยังไง อ๋อแล้วก็เอาไขควงจิ้มดู
ครับผม
ว่าโดนลูกสูบไหม
ใช่
อ่า
พอทีเป็ดเสร็จปั๊บถ้าสมมุติเวลาเขาตั้งถูกนะ
อืม
เราเสียบเข้าไป เวลาเราหมุนเดินหน้าลูกสูบก็จะลงหมุนถอยหลังลูกสูบก็จะย้อนขึ้นอีกรอบหนึ่งอันนั้นคือจังหวะถูกต้องเราไม่ต้องดู
อ่า อ่า
mark ตรงไหนเลยก็ตั้งถูก
อ่า
ครับ
ง่ายๆนะครับคุณผู้ชมตามกันไปอย่างช้าๆเราก็ค่อยขยับไปตอนนี้เราอยู่ในตำแหน่งที่เรากำลังตั้งทองขาวนะครับก็คือเมื่อกี้ช่างขาวจับมาอยู่ที่ mark T
ครับ
เพื่อให้ลูกสูบมันขึ้นสูงสุดหรือเรียกว่า top dead หรือว่าภาษาไทยๆที่เรียกศูนย์ตายบน
ครับ
อ่ะคราวนี้ก็กลับมาอยู่ที่จังหวะแล้วและคราวนี้ก็
อันนี้ทองขาว
ปรับทองขาวมันจะ
จังหวะมันไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่ามันมันจริงๆแล้วถ้าอย่างที่อย่างที่บอกไปตอนแรกคือถ้า T ปุ๊บเนี่ยทองขาวต้องเปิด
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้มันปิดอยู่
ครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้ทำไงต่อครับ
เราก็มาหมุนหา
อ่า
ก็คือทองขาวเนี่ยมันจะมีตัวตั้งอยู่ข้างล่าง
อ่าคือคือตัวตัวนี้ตัวนี้เอ่อตัวนี้ใช่ไหมครับ
น็อตนี่คือคลายฮะ
อ่าคลายคลายไว้แล้วก็อันนี้ตั้ง
จังหวะตั้งทองขาวอยู่ข้างล่างแล้วก็สอดเข้าไป
อ่าแล้วบิด
บิดนิดนึง
อ่า
อ่าล็อกไว้ก่อน
อย่างที่บอกก็คือประมาณ แบงค์ยี่สิบ
ครับ
ง่ายๆอ่าก็คือมาคราวนี้
อืม อันนี้ผมตั้งไว้แล้ว
อ่าครับ
พอผมหมุนเดินหน้าไปคือเลยทีแล้ว
ครับ
เปิดทองขาวก็จะเปิด
อ่าเปิดปั๊บ
ฮะ
เขาตั้งไว้แล้ว
ฮะอันนี้คือเปิดปั๊บเราก็ดูว่าเปิดพอไหม
อืม
อ่าจังหวะนี้คือพอแล้วเราพอใจเราก็ล็อกไว้
ก็คือจังหวะนี้ก็คือจังหวะประมาณอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับก็คือประมาณ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม แล้วแต่ทองขาวมันมีสึกมากสึกน้อย
ฮะ
ด้วย
แล้วก็คอนเดนเซอร์ด้วย
คอนเดนเซอร์ด้วย
ก็มี
อ่ะคราวนี้พอดูทองขาวแล้วจังหวะได้หมดทุกอย่างแล้วคอนเดนเซอร์คุณโอเคคุณต่อสาย แต่เรียกว่าสายทองขาวก็ได้
สายทองขาว
อ่าสายทองขาวสอดไปปุ๊บก็สามารถที่จะติดเครื่องได้เลย
ติดเครื่องได้เลย
และคราวนี้มุดติดเครื่องแล้วจังหวะเร่งอาจจะไม่ดีหรืออะไรให้ดูที่ไหนครับ
ถ้าเกิดว่าคาบูเราสมบูรณ์ทองขาวนี่จะเป็นหลัก
อืม เป็นหลักก่อน
เร่งตื้อ
อ่าเร่งตื้อทำไง
เร่งไม่ออกหรือไงเราก็มาปรับจานถอยหลังให้แก่นิดนึง
อ๋อถ้า
ถ้ามันอ่อนเกินไป
ถ้าเกิดว่าเร่งมันตื้อ
ครับผม
ก็ให้มันเข้มขึ้นมาหน่อย
ใช่
อ่าใช่ไหมฮะ
ฮะ ครับ
ก็เติมเหล้าเยอะๆไม่ใช่ก็คือปรับปรับมาทางขวาให้แก่ขึ้นเรื่อยๆแล้วดูจังหวะเร่งทีดี
<laughs> ใช่ ครับ
ถ้ามันโอเคแล้วก็คือจบ
ครับ
ก็ล็อกเลย
ล็อกเลย
อ่ะคราวนี้เราได้ขั้นตอนวิธีการเทคเล็กๆน้อยๆแล้วสำหรับการตั้งทองขาวแล้วดูดูจานไฟแก่อ่อน
ครับ
คราวนี้ท่านขาวมีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมหรือว่าเทคนิคอื่นๆที่อยากจะฝากบอกท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ผมอยากจะฝากถึงคนรักหมูเพราะว่าบางทีแบตเตอรี่หกโวลต์เนี่ยหายากผมจะชอบแปลงเป็นสิบสองโวลต์ให้ลูกค้าก็คือแบตหาซื้อง่ายหลอดไฟหาซื้อง่ายร้านทั่วไปธรรมดาก็มีแล้วก็เป็นของแท้และราคาไม่แพงครับ
มันแตกต่างกันยังไงระหว่างหกโวลต์กับสิบสองโวลต์เนี่ยครับ
ก็คือหกโวลต์เนี่ยตอนนี้รถที่ผลิตมาใหม่ไม่มีแล้วหกโวลต์มีแต่สิบสองโวลต์ถ้าเกิดเราใช้แปลงเป็นสิบสองโวลต์เนี่ยเราสามารถไปซื้อแบตเตอรี่ร้านไหนก็ได้ร้านมอเตอร์ไซค์แถวบ้านเราก็ได้
อ่า
หลอดไฟไปซื้อร้านไหนก็ได้หลอดไฟเลี้ยวเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อที่เขาเก่าเก็บ
อ่า อ่า
บางทีเราซื้อแบตเก่าเก็บมาลูกค้าผมซื้อมาพันกว่าบาทใช้ไม่ได้ครับ
อ่า
ผมก็เลยแปลงเป็นสิบสองโวลต์ให้ลูกค้าดีกว่า
ดีกว่า
ถ้าเกิดผมไม่ได้ซ่อมกับผมเขาก็ยังไปซ่อมกับเองได้
อ่า
ซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนเองได้
อืม
ครับ
ก็คือการที่จะเปลี่ยนเป็นสิบสองโวลต์เนี่ยมันต้องมีเปลี่ยนอะไรบ้างครับ
ก็มีเปลี่ยนแผ่นชาร์จกับคอยล์หัวเทียนสองตัวเอง
แล้วฟินคอยล์ครับ
ฟินคอยล์ถ้าเกิดไม่ฟินคอยล์เราใช้ได้ก็ไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้แล้วมันจะไหม้ไหมไม่ไหม้
ฮะ ไม่ไม่ครับ แน่นอน
อ่าก็คือฟินคอยล์ตัวเดิม
ตัวเดิม
ทองขาวกับนาเดิมหมดเปลี่ยนแค่ตัวแผ่นชาร์จ
เดิมๆหมดเลย กับคอยล์หัวเทียนครับ
คอยล์หัวเทียน อ่าแล้วคราวนี้มีตัวอย่างไหมมีตัวอย่างให้แนะนำท่านผู้ชมไหม
มีครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวเรารอดูตัวอย่างกันดีกว่า อันนี้ต้องรับแบตเตอรี่หน้าตาเป็นยังไงครับสิบสองโวลต์
นี่ครับสิบสองโวลต์
อ่า
ก็คือเป็นแบตของ มีโอ
มีโอ
มีโอแล้วเป็นแบตแห้ง
ปกติ ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบตเตอรี่ของอ่า Honda สี่เก้าสอง สี่เก้าห้า ตรงรุ่นเนี่ย
ครับ
มันจะเป็น หก เอ็น สิบสอง
ใช่ครับ
ใช่ไหมก็คือหกโวลต์สิบสองแอมป์
ครับ
แล้วอันนี้มันกี่แอมป์ครับ
อันนี้ห้าแอมป์
ห้าแอมป์
สิบสองโวลต์ห้าแอมป์
ห้าแอมป์นี่สตาร์ทมือเอาอยู่อะ
แรงเลยครับ
แรงเลยใช่ไหม
พี่ตั้มลองดูได้ครับ
อ๋อนี่คือใช้ได้เลยตอนนี้
ใช้ได้เลยครับ
อันนี้ปุ๊บ อ๋อแรงนะ อ่า ก็คือมันสามารถที่เอาอยู่ขี่กลางวันกลางคืนเปิดไฟหน้าได้ปกติ
เปิดไฟหน้ากลางวันได้เลยครับ
อ่า นี่นะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นรถระบบไฟสิบสองโวลต์มีการเปลี่ยนหลอดไฟไฟเลี้ยวไฟหน้าทุกอย่างให้เป็นสิบสองหมดแล้ว
ทุกหลอดครับเป็นสิบสองหมดแล้ว
อ่าแล้วก็แบตเตอรี่เป็นสิบสองโวลต์
ครับ
ก็เปลี่ยนมีการเปลี่ยนเป็นสิบสองโวลต์ก็แค่เพียงเปลี่ยนคอยหัวเทียน
หัวเทียน
เปลี่ยนแผ่นชาร์จ
แผ่นชาร์จ
แล้วก็แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ครับ
งบประมาณที่การที่จะทำจากหกโวลต์เป็นสิบสองโวลต์นี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ คอยหัวเทียนคอยหัวเทียนก็ประมาณเก้าร้อย
เก้าร้อย
เราใช้คอยของสี่สูบ
อ่า
ฮะแผ่นชาร์จนี่ก็ประมาณ
คอยหัวเทียนนี่ใช้ เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้ไหมสิบสองโวลต์
เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่ได้ครับถ้าเป็น Honda หมูเพราะมันสองสาย
สองสายก็คือต้องเอาสองตัวได้ไหม
สองสูบ ครับสองตัวได้ไหมได้
ได้แต่มันมันมัน
ต้องต่อสายพ่วงให้มัน
อ่ามันกลายเป็นมันจะกลายมาแยกกัน แต่ว่าก็คือใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้เหมือนกันฮะแต่อยู่ที่ว่าเนื้อที่เราวางได้ไหม
อ่า
อ่า
คือถ้าเป็นคอยหัวเทียนที่เป็น ซี ดี ไอ ไม่ได้
ซี ดี ไอ ไม่ได้เราต้องบอกเขาว่าเป็นรุ่นไฟเลี้ยงคอย
ไฟเลี้ยงคอย
เพราะว่ารถสี่สูบรุ่นใหม่จะไฟเลี้ยงคอยเหมือนทองขาวรุ่นเก่า
อืม
ก็เลยต้องใช้สี่สูบ
ก็คือหมายความว่าถ้าท่านผู้ชมไปซื้อคอยหัวเทียนนะครับที่จะเอามาใส่รถสิบสองโวลต์เนี่ย
ครับ
ต้องบอกร้านเขาว่าคอยหัวเทียนแบบไฟเลี้ยงคอย
ใช่ครับ
นะหรือว่าอ่าหัวเทียนทองขาวนั่นแหละ
หรือไม่เราสังเกตดูง่ายๆมันจะเขียนว่าบวกกับลบ
อ่า
อันนั้นคือไฟเลี้ยงคอย
อ่าถ้ามีบวกมีลบ
ครับ
ก็คือไฟเลี้ยงคอยแน่นอน
ครับ
อ่าโอเค
แบตเตอรี่นี่ก็ไปซื้อของ Mio ได้เลยของแท้เอฟ
อ่า
บี
ลูกประมาณเท่าไหร่ครับ
ลูกหนึ่งก็ไม่เกินหกร้อย
หกร้อยตอนนี้พันห้าแล้วเหลือแผ่นชาร์จ
ครับ
แผ่นชาร์จราคา
แผ่นชาร์จนี่ก็เก้าร้อยบาท
แผ่นร้อยเก้าร้อยบาท
ครับ
ก็คือแก้ไขปัญหาเรื่องของการหาแบตไม่ได้แบตเสื่อมหรือแม้กระทั่งแบบคอยหัวเทียนมันเสีย
ใช่ ครับ
แล้วต้องมานั่งหาคอยหัวเทียนของเดิมมันหาไม่ได้
เพราะส่วนใหญ่จะเจอของเชียงกงเชียงกงก็เสื่อม
บางทีก็มีเสื่อม
มีเสื่อมฮะ
อ่านะครับก็คืออันนี้ฝากทริคเล็กๆน้อยๆง่ายๆให้ท่านผู้ชมดูกันในกรณีที่แบบ ถ้าท่านผู้ชมไม่ไม่ไม่ซีเรียสถ้าท่านไม่ได้ซีเรียสอะไรว่าต้องเป็นหกโวลต์หรือระบบไฟเดิมจริงๆ
ใช่ ครับ
ก็อีกทางเลือกหนึ่งให้ท่านผู้ชมที่สามารถที่จะ หาอะไรเองได้ง่ายๆ
อ่า
นะ
ร้านมอเตอร์ไซค์แถวบ้านก็เปลี่ยนได้
โอเควันนี้เราได้ความรู้จากช่างขาวศรีราชาไปแล้วนะครับต้องขอขอบคุณสยามยนต์สุพรรณบุรีไทยสกูตเตอร์ ดอท คอม Room Edition ร้านมอเตอร์คลาสสิกช็อปและเดอะคิปเปอร์บายกังหันทองครับ วันนี้ผมมีข่าวข่าวกิจกรรมดีๆจาก เอ พี Honda ประเทศไทยจำกัดมาบอกท่านผู้ชมนะครับก็คือว่าครบรอบ ห้าสิบ ปีของ เอ พี Honda ได้มีการจัดกิจกรรมบินลัดฟ้ากับ เอ พี Honda และมีการพาไปญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งโมเตกิ รวมไปถึงพิพิธภัณฑ์ Honda แล้วภาพบรรยากาศต่างๆจะมีมานำเสนอในรายการต้องขอขอบคุณทาง เอ พี Honda ที่สนับสนุนรายการเราให้มีโอกาสได้ไปถ่ายทำที่ญี่ปุ่นด้วยครับวันนี้ยังไงเดี๋ยวรอติดตามในเบรกหน้าว่าน้องเคียวจะพาไปพบกับกิจกรรมอะไรตอนนี้เราขอขอบคุณช่างขาวมากนะครับผมขอบคุณครับแล้วพบกันช่วงหน้าครับผมสวัสดีครับ
Nice life nice life แค่เพียงมี
วันนี้ผมมาอยู่ที่ซอยพหลโยธิน สิบเก้าทับหนึ่งครับผมอะไหล่รถโบราณที่หายากๆทุกอย่างโดนจัดมาอยู่ที่ตลาดนัดวินเทจปาร์ค
ขอเชิญทุกคนนะครับมาเที่ยวตลาดวินเทจปาร์ค
เพราะว่าเป็นตลาดอะไหล่รถที่เปิดใหม่
ที่นี่มีทั้งอะไหล่ใหม่อะไหล่เก่า ก็คือบางตัวก็ยังไม่ได้ใช้
ตลาดนี้ก็เป็นตลาดดีนะครับสำหรับใครที่มองหาแปลกๆครับไม่เหมือนชาวบ้านนะครับลองมาดูครับ
จะก้าวไปไปกับรถคู่ใจบนเส้นทาง